โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN เนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาในระบบ Windows สิบ นะฮะสำหรับบางทีเราอาจจะติดตั้งโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกภาษาไทยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าภาษาระบบแบบ Setting ต่างๆนะฮะเมนูของระบบเนี่ยมันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะซึ่งเราจะมาเปลี่ยนในส่วนนี้กันนะฮะซึ่งมันจะมีวิธีการเปลี่ยนที่ยากหรือว่าง่ายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะก็ก่อนไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะฮะปะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าจอของ Windows สิบ นะฮะทีนี้เนี่ยให้เรามาที่หน้าต่าง Windows ตรงนี้นะฮะหรือจะกดที่แป้นพิมพ์ นะก็ได้เนาะอ่าเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า land นะฮะผมอ่าให้มาตรงนี้นะฮะ language setting นะฮะผมทีนี้กดเข้าไปได้เลยนะฮะ อ่าเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะพบเจอหน้าต่างของ language นะครับผมซึ่งให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะฮะ Windows Display Language นะครับผมเนาะจะเห็นมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะฮะตรงนี้เนาะเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปอย่างนี้เนี่ยจะเห็นเป็นภาษาไทยนะฮะแต่ในคอมของเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีคำว่าไทยเนาะให้มาตรงนี้นะฮะอ่าตรงนี้ preference นะฮะผม language เนาะภาษาไทยตรงนี้นะฮะให้กดเข้าไปหนึ่งทีอ่าทีนี้กด option เข้าไปอีกหนึ่งทีนะฮะผมปั๊บ อ่าทีนี้ให้มาตรงคำว่า language pack นะฮะผมเนาะตรงนี้เนาะให้ทำการกดดาวน์โหลดมันก่อนนะฮะผม เมื่อมันโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดออกมาหน้านี้นะฮะ ทีนี้ก็ให้ไปหน้าต่างตรงนี้เนาะ ให้กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเห็น คำว่าไทยเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าไทยได้เลยนะฮะปุ๊บแบบนี้นะฮะระบบมันก็จะถามว่าต้องการจะเปลี่ยนภาษาอันใหม่เลยไหม ถ้าต้องการเปลี่ยนให้กดคำว่า yes sign out now นะฮะหรือว่าออกจากระบบแล้วเข้าใหม่นะฮะแบบนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปได้เลยนะฮะผมทีนี้มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เราทั้งหมดโอเคนะถ้าเพื่อนๆติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมที่ใต้คลิปได้เลยเนาะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้เนาะอ่ะโอเคถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ